ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม รถยนต์ Porsche นะครับ RWB นะครับ ซึ่งหาชมได้ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับสำหรับ RWB นะครับ ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัว Damping นะครับ หรือว่าวัสดุซับเสียงนะครับ เราได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ STP นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Russia นะครับ เดี๋ยวการติดตั้งเราไปรับชมกันนะครับ ในการ damping ของรถคันนี้นะครับ เราใช้วัสดุถึง สาม แบบ นะครับในการ damp เข้าไป ทั้งหมดทั้ง สาม แบบเนี่ยเราใช้ยี่ห้อ STP ทั้งหมดเลยนะครับ แบรนด์นี้ เป็นโรงงานที่ทำ damping ที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะฮะ ร้านเครื่องเสียงทั้งหมดที่อยู่ในแถบยุโรป แถบรัสเซียใช้ยี่ห้อนี้ทั้งหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Russia แบบแรกนะครับจะเป็นตัว damp ปกติ วัสดุเนี่ยจะเหมือน damp ทั่วๆไป นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาษารัสเซียมาเลย แบบที่สองเนี่ย จะเป็นตัว splint เป็นทั้งลด noise แล้วก็ลดความร้อน heat insulator นะครับ วัสดุจะเป็นแบบนี้ จะคล้ายๆโฟม แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย คือ noise block อันนี้จะเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับรถที่ต้องการความเงียบมากๆนะครับ แผ่นชีทหนึ่งเนี่ยจะเป็นแค่นี้เอง ชีทหนึ่งเท่านี้ แต่น้ำหนักหนักมากนะครับ เห็นบางๆแบบนี้ลองต้องลองมาถือดูครับ สามารถลดเสียงรบกวนเนี่ยได้มากกว่าแบบแรก หลายเท่าตัวเลยครับ ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ใน รถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ อ่าผมจะให้ชมงานติดตั้ง damp กันก่อนนะครับ damp ชั้นที่หนึ่งนะครับที่เราติดตั้ง ตัว damping เนี่ยเป็นของ STP นะครับ แบรนด์นี้เนี่ย ร้านติดตั้งเครื่องเสียง ทั้งแถบยุโรปเนี่ยหรือว่าในแถบรัสเซียเนี่ย ใช้กันอยู่นะครับ Made in Russia แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์นี้เนี่ยทำส่งเข้าโรงงานประกอบรถยนต์นะครับ แล้วก็รวมถึง ติดถูกติดตั้งอยู่ในเครื่องบินเจ็ตนะครับ เรือยอชต์นะครับ แล้วก็รถที่เป็น รถคนดังๆ เช่นประธานาธิบดีปูตินนะครับ รถประจำตำแหน่งที่เขาใช้ มีฉนวนตัวนี้อยู่นะครับ ฉนวนตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ย เป็น friendly user คือไม่มีสารระเหยนะครับ ใช้งานไปนานๆเนี่ยไม่เป็นพิษกับผู้ใช้งาน ตัว damp ชั้นแรกที่เราใช้นะครับ เราจะวาง damping ที่เป็นวัสดุปกติเนี่ยที่เป็น damp จริงๆเข้าไปก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราปูทั้งคันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับขอบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราปูเข้าไปหมด ด้านหน้าถึงนู่นเลยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็น ชั้นแรก เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของหลังคานะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นทาก้า ทาก้าเนี่ยถอดหลังคาได้นะครับ เราก็ทำการ damp ตัวพื้นด้านหลังของตัวหลังคานะครับ เพราะวัตถุประสงค์ของรถคันนี้เนี่ยนอกจากต้องการความเงียบก็ยังต้องการในเรื่องของการกันความร้อนด้วยนะครับ อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะครับ ถัดมาชั้นที่สองนะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งเข้าไปเนี่ย STP เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเขาภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเป็นตัว Splen ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้ง noise แล้วก็ heat insulator เป็นทั้งตัววัสดุเก็บเสียงแล้วก็กันความร้อนนะครับ เนื่องจากรถคันนี้เนี่ย ลูกค้าต้องการลดความร้อนนะครับ ในตัวห้องโดยสาร สิ่งที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยชั้นที่สองเนี่ยก็คือตัว Splen ตัวนี้เนี่ยเราติดทับตัว damping ชั้นแรกเข้าไป แต่เราจะติด ในตำแหน่งที่เป็น engine wall ทั้งหมดนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถเครื่องวางหลัง เราจะติดมาถึงตำแหน่ง ตรงนี้ ชนกับพื้นรถนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นรับความร้อนจากห้องเครื่อง นะครับ เราติดหมดเลย อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ชั้นที่สองนะครับ ที่เป็นตัว Splen ของ STP ครับ ผนังด้านหน้านะครับ ตรง foot wall เนี่ย เราจะใช้ตัว Splen เข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะฮะ
จะลอง
อันนี้จะเป็นหลังคานะครับ damp ชั้นที่สองนะครับ ก็คือใช้ตัว splen ในการ damp เข้าไปนะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ ถัดมานะครับเป็นการ damping ชั้นที่สามนะครับ เป็นการติดตั้งตัว noise block เข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกันเสียง ชื่อ ความหมายของเขาก็เป็นในนั่นอยู่แล้วนะฮะ ก็คือ noise block คือกันเสียงจริงๆนะครับ และกันได้มากกว่า damping ปกติกันได้มากกว่าพวกนี้ ตามที่เขา test เนี่ยกันได้มากถึงประมาณ ห้าถึงเจ็ด ดี บี เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการ damp ในส่วนของที่เป็น engine wall เช่นเดียวกันนะครับ เรา damp ลงมาถึงด้านล่าง ด้านล่างขอบตรงนี้ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะประกอบเก็บงานแล้วนะฮะ นี่นะครับ หลังจาก damping เสร็จนะครับ เราก็ทำการประกอบเบาะนะครับ แล้วก็ผ้าบุเก่าปูกลับเข้าไปนะครับ ก็จะเหลือเบาะด้านหลังที่ยังไม่ได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้ช่างก็ทำการเก็บสายไฟต่างๆเข้าไปนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปเป็นแบบเดิมทั้งหมดนะครับ ก็ทั้งหมดของเจ้าตัว Porsche RWB คันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ two D I N Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ สามารถรับชมวิดีโอคลิปนะครับ เพิ่มเติมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ จาก YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูผลงานอื่นๆนะครับ ที่ Facebook Fanpage ทู ดิน Thailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ